ก็ดีใจด้วยนะที่หนูค้าขายดีกำไรเยอะอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆค่ะอาจารย์
อืมเดี๋ยวหนูดูนะว่าสั่งแผ่นใหญ่ไปแล้วว่าชีวิตจะดีดีขึ้นมากขนาดไหน
ค่ะ
เพราะคนที่สั่งแผ่นใหญ่จากอาจารย์เยอะมากในต่างประเทศก็เยอะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเมืองไทยมาเจอกันเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ่อ
ท่านอาจารย์ไพโรจน์ค่ะ
สวัสดีครับ
ดีที่ได้รู้จักค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะอันนี้พี่กวางตุ้งกับสามีนะคะค่ะ
ฟังต้ง
เป็นชาวญี่ปุ่นค่ะ สามีชาวญี่ปุ่นพี่พี่กวางตุ้งเป็นคนไทย
นะ
ตอนนี้อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ คือคือก่อนหน้านี้ค่ะ พี่กวางตุ้งกับสามีอ่ะได้มาจองเขียนขนาดห้าสิบที่เป็นคิวด่วนไปอะ
อ๋อจองไปแล้ว
ใช่เนี่ยค่ะอยู่ข้างหลังยานอยู่ข้างหลังเลยอืม
ค่ะ
ได้ไปแล้วดีใช่ไหมอ่ะดีดีขึ้นไหม
ค่ะดีขึ้นค่ะอาจารย์บูชามาใช่ไหมคะลูกค้ามาซื้อของขายดีมากค่ะขายดีกว่าคนอื่นที่แบบว่า standby ขายของเลยนะคะ
ครับ
อืมยอดขายคือพุ่งขึ้นได้ดีมากเลยนะคะ
แต่ดีใจด้วยแต่ว่าคนคนที่สั่งอาจารย์ไปอ่ะไม่ได้ไม่ได้ขายของดี เหมือนอย่างหนูคนเดียวหรอกก็มีหลายเจ้าหลายคน
อืม
ที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ในเยอรมันก็เยอะในสวิตเซอร์แลนด์ก็เยอะในออสเตรเลียก็เยอะอเมริกาก็เยอะที่คนไทยไปอยู่ต่างต่างประเทศนะแล้วคนไทยในเมืองไทยเนี่ยเยอะมาก
อืม
ที่สั่งไปนะนี่อาจารย์
อ่า ค่ะ
อาจารย์ก็เขียนไม่ไหวตอนนี้เยอะเยอะเกิน
อืมค่ะ
วัน
ก็ดูข่าวในเพจว่าอาจารย์จะเลิกเขียนก็เลยสั่งเพิ่มนะคะ
พอพี่กวางตุ้งเขาจองตอนแรกจะเอาเจ็ดแปดเก้าก่อน
ใช่
ครับ
แล้วพอรู้ว่าท่านอาจารย์จะเลิกเขียนเนี่ยก็เลยเอา handmade เลยค่ะอาจารย์
ก็มีข่าวว่าจะเลิกเขียนคนเลยสั่งมาเยอะ
อืมค่ะ
อืม ตอนนี้ก็เขียน เขียนเยอะ หนูดูแลตัวเองดีๆเด้อ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม
เวลาก่อนออกจากบ้านหรือว่าก่อนนอนจะแบบว่าท่องอ่าที่อาจารย์ให้มานะคะ
ครับ
เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นก็จะท่องก่อนนอนทุกคืน
ครับดีเป็นการ เรียงเขาเรียกว่าเรียบเรียงจิตให้ให้เป็นระเบียบ แล้วเวลาอธิษฐานจิต
อืม
ขอสิ่งต่างๆเราก็จะได้ตามที่เราขอเพราะมันมันเป็นตัวกำหนด
ค่ะ
ก็ดีใจด้วยนะที่หนูค้าขายดีกำไรเยอะอะไรเงี้ยนะ
ค่ะแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆค่ะอาจารย์
อืม
อย่างสามีเดือนที่แล้วถูกลอตเตอรี่ <laughs> นะ
เยอะไหม
宝くじ当たったんですよね。いちまん円。 <laughs> ไม่เยอะค่ะอาจารย์แต่ก็คือแบบว่าไม่ค่อยได้โชว์นะคะ
<laughs> ถูกยาก <laughs> ถูกยากอยู่
ค่ะ ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะใช่
ที่ที่เมืองไทยอาจารย์ จะจะดังในเรื่องของทำให้คนถูกเยอะเดี๋ยวหนูดูนะว่าสั่งแผ่นใหญ่ไปแล้วว่าชีวิตจะดีดีขึ้นมากขนาดไหน
ค่ะ
เพราะคนที่สั่งแผ่นใหญ่จากอาจารย์เยอะมากในต่างประเทศก็เยอะ
อืม ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นก็เยอะนะแล้วก็
อืม
เกาหลีเกาหลีก็เยอะเพราะเกาหลีมีคนไทยไปอยู่เยอะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารกับร้านนวด นวดร้านสปาอะไรพวกนี้ หนูจะสั่งก็รีบสั่งเพราะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวคิวมันยาว
อ๋อหนูสั่งแล้วค่ะโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
สั่งแล้ว โอเค
ใช่ค่ะได้คิวเดือนธันวา
รอคิว เดือนธันวาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะของพี่กวางเดือนธันวา
เดือนธันวา
เออโชคดีตอนตอนเนี้ยเมษาแล้ว
ค่ะ
คิวตอนเนี้ยค่ะถ้าจองตอนนี้ก็เมษาแล้วอืม
โอ้
ใช่
ลา
ไวมากนะ
โชคดีที่สั่งจองเร็วนะคะ
ไม่งั้นรอนานเลย
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ตั้งแต่กันจริงค่ะ
เนี่ยเขียนแผ่นนี้อยู่
อืม
อ๋อสวยค่ะ
แผ่นนี้เป็นสามสิบคูณสามสิบค่ะ
<laughs>
อืม
อ่า
เป็นรัศมี
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่พี่กวางมีอะไรจะสอบถามอีกไหมคะ
อืมなんか聞きたいことありますか特に。
うん。タイのどこに住んでらっしゃるの？
อ๋ออาจารย์บริษัทอาจารย์อยู่ที่ไหนอะคะอาจารย์พักอยู่ที่ไหนคะ
ば、ば、
อยู่ดอนเมือง
อยู่ อ๋อ
อยู่ดอนเมือง
อยู่ดอนอ๋อดอนเมืองกูโกอ่ะเนาะมุกาชิโนะกูโกนะจิ
สนามบินดอนเมืองเลยฝั่งตรงข้าม
そうなんだ。
ให้บางกอก อยากจะรบกวนอาจารย์นะคะอ่าแผนเมตรที่สั่งนะคะ
ครับ
ที่เคยบอกคุณลูกกอแล้วอ่าอยากเน้นเรื่องเงินนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะเน้นเน้นการเงินเป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเพิ่มโชคลาภให้ด้วย
อืมขอบคุณมากค่ะอาจารย์
<laughs> โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเมืองไทยมาเจอกันเด้อ
ค่ะอาจารย์
โอเคครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
あー。
<laughs> ตอนนี้ก็ คนที่มีบุญร่วมกันนะครับก็ อยากได้ มหายันรวยของอาจารย์ไพโรจน์ก็เรียนเชิญจับจองได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับใครสนใจในการจับจองผืนมหายันรวยหรือวัตถุมงคลต่างๆของอาจารย์ไพโรจน์เรื่องวิชานะครับก็ติดต่อน้องลูกกอได้เลยนะครับถือว่าเป็นเพจแท้ๆนะครับในการจับจองผืนมหายันรวยครับ